ครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้มาเที่ยวน้ำตกห้วยจันทร์นะครับก่อนที่จะขึ้นมาครับขาขึ้นก็เจอพี่ท่านหนึ่งครับท่านได้จอดรถปุ๊บก็สงสัยอันดับแรก ในขณะที่จะขับรถออกไปก็เห็นเอ้า <laughs> ข้างบนครับเห็นไหมครับข้างบนกลางปุ๊บแหมเป็นเต็นท์เลยเป็นแบบนี้เดี๋ยวไปสอบถามเจ้าของกันหน่อยครับสวัสดีคุณพี่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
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 โอ้ มาจากไหนครับวันนี้
ผมมาจากสุรินทร์ครับ
มาจากสุรินทร์โอ้แสดงว่าโอ้ที่เดียวกันผมก็มาจากสุรินทร์
นะฮะ
<laughs> เอาอันนี้เป็นยังไงครับนี่ อันนี้เป็นเต็นท์นะครับนี่
เป็นเต็นท์ครับ
เต็นท์ที่จะไปจอดประมาณว่าไปเที่ยวตรงไหนก็สามารถที่จะจอดนอนได้
ครับเป็นเต็นท์รถเป็นเต็นท์เต็นท์หลังคารถครับ
เต็นท์บนหลังคารถเลยแต่ว่าจะต้องเป็นรถที่เป็นคุณสมบัติพิเศษนะครับต้องเป็นรถจี๊ปแบบนี้แล้วจะมีหลังคาด้านบนเห็นไหมครับเขาเปิดพับขึ้นมาถัดจากนั้นก็จะมีบันไดในการที่เราจะขึ้นไปด้านบนก็สามารถที่จะนอนพักได้นะครับสองคนนะครับสบายเลย ด้านบนครับ เป็นเต็นท์แบบนี้ adventure ครับสำหรับแนวคนไหนที่ชอบแบบว่า ออกไปท่องเที่ยวนั่นนู่นนี่ครับ มาดูอีกมุมหนึ่งครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเคเลยนะครับ คุณพี่ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับนี่
ไอ้นี่มันประมาณ30,000ครับ
30,000
อันนี้ขนาด 1.4 ก็อาจจะ ราคาประมาณนี้ฮะมีหลายยี่ห้อครับ มีหลายยี่ห้อ
ซื้อมาติดเองใช่ไหมครับนี่
ติดเอง ถ้าไปติดที่กรุงเทพมันอาจจะแพงเอ้ยไม่เราไม่มีเวลาไปครับ
อ๋อนี่มันคือกันน้ำกันอะไรได้อยู่ใช่ไหมครับนี่
ตอนนี้ล็อกไม่เป็นเลย ครับกันน้ำได้อย่างดีเลยครับ
อ๋อนี่ล็อกแล้วครับ
ล็อกแล้ว
อันนี้แข็งอย่างดีนะครับนี่
ครับ ก็หนักประมาณ60 กิโล50 กิโล
รองรับได้ประมาณนอนได้
อันนี้ขนาดเล็กฮะ 1.4 ก็ ผู้ใหญ่2 คนได้ประมาณ
นอนได้นะครับเนาะ
เดี๋ยวผมตั้งอันนี้ให้ดู ตั้งมันมี
เดี๋ยว รอให้คุณพี่ลองติดตั้งให้เสร็จก่อนนะครับ สำหรับแนว adventure นะครับประมาณว่าคนไหนที่ชอบในเรื่องของการที่จะไป ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็จะมีในรูปแบบของคำว่าการที่เราจะไปแบบพักผ่อนสบายๆครับ ก็เลยพาทุกคนได้มาดูกัน อีกหนึ่งรูปแบบครับ มาดูกันหน่อย นี่เขาจะเปิดออกมาครับ 30,000 โอ้โห ครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วเราไม่ได้มีรถแบบนี้ก็ไม่ได้อีกนั่นแหละนะครับ ก็จะต้องเป็นแนวนี้เท่านั้นนะครับ
รถกระบะก็ได้นะครับ
รถกระบะก็ได้นะครับ
กระบะแต่ว่าต้องใส่แหลกข้างบนนะครับ เปิดดูใน YouTube ดูฮะมันจะมีเยอะ
อ๋อ ครับ อันนี้คือ
มันก็เปิดโล่งได้มีมุ้งกันยุงด้วยแต่ว่าเรา
อ๋อ จะเปิดออกไปด้านข้างใช่ไหมครับ เป็นแบบนี้ ผจญภัยเลยครับ ประมาณว่าแบบ สบายๆเลยสำหรับคนที่ชอบแบบไปเที่ยวแล้วก็แบบ ไม่ต้องการที่จะแบบอยู่โรงแรมชอบบรรยากาศอย่างนี้ครับ adventure เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบว่าเป็นยังไง ตอนนี้กำลังกางอยู่นะครับ
มันจะกลาง
เนี่ยครับพอกางออกมาก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีมุ้งกันยุงด้วยนะครับ มันก็จะเหมาะในช่วงฤดูหนาว แต่ถ้าฤดูร้อนมันก็จะร้อนนะครับ ก็จะเป็นนั่นแหละ เฉพาะในเรื่องของกรณีที่เราจะไปเที่ยวในช่วงที่เรียกว่ามันเป็นแบบ season ที่เรียกว่ามันเป็นแบบฤดูหนาวต้น ปลายฝนต้นหนาวอย่างนั้นแหละนะครับ อันนี้ก็จะเวลากางออกมาก็จะเหมือนกันครับ ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกัน เป็นแบบนี้นะครับ สำหรับที่ชอบแนวผจญภัย adventure นะฮะตอนนี้ก็กางออกก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับ ก็จะมีทั้ง3ด้านครับ ฝั่งด้านนู้นเวลากางออกมาก็จะเหมือนกับฝั่งด้านนี้นะครับ คือมันจะได้แบบมีที่ระบายอากาศจะได้สบายๆครับ เป็นแบบนี้ ราคาตอนนี้ยังสูงอยู่นะครับ ประมาณ 3-4 หมื่นบาทนะครับ แต่ ถ้าในกรณีนี้ผมฟันธงถ้าช่องจอมมีขายถูกแน่นอนครับ <laughs> ไม่นานครับ ผมว่าถ้าในกรณีที่แบบว่าใช้กันเยอะๆพอช่องจอม
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามีปุ๊บเนี่ยถูกแน่ๆแหละ
ถูกแน่นอนครับ
แต่ว่าตอนนี้คืออาจจะยังไม่ค่อยได้แพร่หลายเท่าไหร่นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเต็นท์แต่ก่อนนะเต็นท์เข้าค่ายลูกเสือถ้าในกรณีที่แบบโอ้โหถ้าเกิดว่าใช้กันเยอะๆพอผลิตมาเยอะๆมันจะถูกลงนะครับ นี่ครับทางนี้เวลากางออกมาก็จะเป็นเหมือนกับอีกด้านนี้ โอเค วันนี้ก็พามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับสำหรับแนวที่ชอบ adventure ในการที่เราจะไปนั่นนู่นนี่นะครับรถกระบะก็สามารถที่จะได้เหมือนกัน แต่ว่าข้างบนก็ต้องติดเป็นลักษณะของ Carry Boy
ครับผม
นะครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้โอเคขอบคุณคุณพี่มากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ
เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ สบายเลย บรรยากาศครับ